สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ วันนี้ทางช่องจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ เพราะว่า ผมได้ไปชำต้น ชำ ตอน ตุ่มตอนนะครับ ของ ต้นมะนาวนะครับ มาก็ตอนไว้นานแล้วครับผมจนตุ่มตอน นี่นะครับ ตุ่มตอนก็แห้งแล้วนะครับ ผมไม่ได้ไปดูสักทีนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยแต่ไม่มีเวลาไปดูนะครับ เห็นไหมครับ แห้ง ตุ่มตอนแห้งแล้วครับ ก็มีสังเกตว่าจะมีรากแทงออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะใช้วิธีในการรวบรัดตัดตอนเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้ ชำนะครับ แล้วก็ ผมก็จะใช้การปลูกเลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ ปลูก เพราะตอนที่ผมปลูกก็เป็นหน้าฝนนะครับ ก็เป็นช่วงหน้าฝนพอดีนะครับ ก็ จะไม่รอนะครับ ไม่ชำนะครับ ไม่เอาลง ชำนะครับ ผมก็จะปลูกเลย ต้นตอนนี้ก็ยังไม่แห้งดีนะครับ ก็ยังมี ก็ตอนไว้ช่วงก่อนที่จะเข้าหน้าฝนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เข้าหน้าฝนเต็มตัวแล้วครับ ผมเดือนกรกฎาคมพอดีนะครับ ตอนนี้ก็หน้าฝนเต็มที่นะครับ ผมก็จะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ผมก็จะปลูกเลยไม่รอ ไม่ชำนะครับ ผมก็จะเอาลงดินเลย นะครับ วิธีปลูกก็ง่ายๆครับ ขุดหลุมเลยไม่ต้องใส่ อะไรนะครับ ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่ยังไม่ต้องใส่นะครับ ก็ ขุดหลุมลงดินเลย ดินลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องขุดใหญ่มาก ขุดแค่ นิดเดียวพอนะครับ ก็จะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ตรงนี้ต้องระวังอย่าให้รากขาดเด็ดขาดนะครับ เพราะถ้ารากขาดแล้วก็ ปลูกก็จะไม่ติดนะครับ ก็ให้แกะ ถุงยางออกเลยนะครับ ไม่ต้องเอาไว้นะครับ แต่ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปโดนรากเขาขาด ตัวนี้ก็เป็นมะนาว ลูกใหญ่นะครับ แต่ข้อดีของเขาไม่มี เมล็ดนะครับ น้ำเยอะดีนะครับ มะนาวพันธุ์นี้นะครับ จะไม่ใช่ว่าเป็นมะนาวแป้นลูกเล็กๆนะครับ แต่ตัวนี้น้ำเยอะแล้วก็ นี่นะครับ ไปทำน้ำยำน้ำอะไรได้ โอเคเลยนี่ครับราก ตรงนี้ก็ ผมก็จะปลูกเลยนะครับไม่ต้องรออะไรมากมายนะครับเพราะว่า ผมขุดหลุมไว้แล้ว นะครับ ง่ายๆปลูกเข้าไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำนะครับ ใช้น้ำลดเลยนะครับ นี่นะครับใช้น้ำเปล่าลดลงไปเลยนะครับ ตอนที่ปลูกก็บรรยากาศก็ครึ้มๆครับเหมือนฝนจะตก ไม่เป็นไรครับผมเราลดลงไปเลยนะครับ ผมก็จะ ปลูกให้ครบเลยนะครับ4ต้น นะครับ ชำไปเลยนะครับแล้วก็ทำแบบนี้ เหมือนกันเลยนะครับทุกต้นเลย นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับของช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณและสวัสดีครับ